โอเคก็ขอสวัสดีชาวตุปักันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง NR Channel กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เราก็อยู่กันที่ เว็บ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดฟรีให้ทุกคนกันนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปเติมโค้ดกันเลย นะครับ ครับเลย โอเคนะครับผมก็สำหรับตรงนี้นะครับทุกคนก็กรอกตามผมได้เลยนะครับผม ก็สำหรับรหัสโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็น รหัสโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็น VIP JTYR7 นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับแล้วก็กดตรวจสอบได้เลย นะครับนี่เลยนะครับก็ได้โค้ดสำเร็จนะครับ แล้วก็เปิดแท็บมาครับไปเช็คที่บัญชีของเรานะครับ นี่เลยนะครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เช็คตรง พอยคงเหลือเลยนะครับ ทุกคนก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับโค้ดฟรีของเรานะครับผมก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับทุกคน โอเคนะผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ